สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 1 กันยายน 2568 ครับ แจ้งข่าวพี่น้องชาวนาครับ 1 กันยายนยังไม่มีการโอนเงินช่วยชาวนาไร่ละพันนะครับ นาปรังยังไม่มีการโอน ขณะที่วันนี้มีสื่อรายงานข่าวว่า ตัวแทนจากธกส. ตัวแทนจากกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เจ้าหน้าที่ตัวแทนจากหน่วยงานสำนักงานพัฒนาดิจิทัลรัฐบาลหรือว่า DGA จะประชุมกันวันนี้ครับ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไข การโอนเงินไร่ละพันที่จะมีการให้พี่น้องชาวนาเนี่ยลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับ วันนี้เขาจะประชุมกันเรื่องหลักเกณฑ์เหล่านั้นนะครับว่าแอปทางรัฐจะทำยังไงบ้าง จะดึงข้อมูลจากส่วนไหนมาแล้วให้เกษตรกรชาวนานี่ กดรับสิทธิ์จะมีเงื่อนไขอะไรยังไง เขาจะประชุมในเรื่องหลักเกณฑ์ต่างๆ เหล่านี้กันครับ พอประชุมเสร็จ ทราบวิธีการหลักการที่จะไปทำก็จะไปพัฒนาแอปทางรัฐ ดึงข้อมูลอะไรต่างๆ ก็จะไปพัฒนาแอปทางรัฐ ไปอัปเดตแอปทางรัฐ ให้ในแอปทางรัฐนั้นสามารถมีเมนูสำหรับกดยืนยันสิทธิ์ กดตรวจสอบสิทธิ์ไร่ละพันอะไรต่างๆ ได้ จริงๆ แล้วการประชุมเขาจะเป็นการประชุมในลักษณะนั้นนะครับ เมื่อประชุมเสร็จก็จะไปทำงานกัน หลังจากนั้นก็จะประกาศให้ชาวนาทราบว่า ชาวนาที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้แล้ววันที่เท่าไหร่เป็นต้นไป แอปจะมีการอัปเดตแอป แอปจะมีการที่ชาวนาจะกดรับสิทธิ์เงินไร่ละพันอะไรต่างๆเนี่ยจะกดได้วันไหนเป็นต้นไป ก็จึงจะประกาศข่าวออกมา และธกส.ก็จะแจ้งวันโอนต่อไปว่าหลักเกณฑ์การโอนนั้นเมื่อเรากดรับสิทธิ์แอปทางรัฐวันไหนแล้วจะได้โอนวันไหนก็จะประกาศออกมา อันนี้เงื่อนไขหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่เขาจะประชุมกันน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็มีชาวนาหลายท่านคาดหวังว่าคณะเจ้าหน้าที่ที่ประชุมกันวันนี้ ก็มีตัวแทนจากธกส.ตัวแทนจากกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตร และเจ้าหน้าที่จาก DGA เข้าประชุมกันวันนี้ มีชาวนาทั่วประเทศ คาดหวังว่าการประชุมวันนี้น่าจะเป็นการยกเลิกไม่ใช้แอปทางรัฐ โดยให้ธกส.ไปโอนแบบเดิม โอนแบบเดิมก็คือธกส.เมื่อได้รับข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว 3 วันทำการก็โอนได้เลยอะไรประมาณนี้ ชาวนาส่วนใหญ่หวังเป็นอย่างนี้ หวังอยากจะให้โอนแบบเดิม ก็มารอติดตามข่าวนะครับ ช่วงค่ำวันนี้ช่วงบ่าย ใกล้ค่ำวันนี้ สื่อเขาจะรายงานออกมาเองว่าสื่อต่างๆเขาตามข่าวเรื่องนี้อยู่เพราะว่าข่าวเรื่องนี้เป็นที่น่าสนใจของชาวนาทั่วประเทศ กว่า 4-5 ล้านคนนะครับ กว่า 4-5 ล้านครัวเรือนนะเพราะว่า 800,000 กว่าครัวเรือนในลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรัง 4,600,000 ครัวเรือนนี่ ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปีประมาณนี้นี่อยู่ในความสนใจของครัวเรือนกว่า 4-5 ล้านครัวเรือนนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวนี้สื่อเขาเกาะติดข่าวอยู่ หลังมีการประชุมธกส.หลังมีการประชุมกระทรวงเกษตรและ DGA ก็คาดว่าจะมีผู้สื่อข่าวไปติดตามไปสัมภาษณ์ ผลการประชุมจะเป็นลักษณะใดก็ต้องติดตามข่าวในช่วงบ่ายวันนี้ครับ หลังเขาประชุมเสร็จนะครับ เขาจะกลับมาใช้ การโอนแบบเดิมหรือเปล่า หรือเขาจะเดินหน้าให้มีการพัฒนาแอปและให้พี่น้องชาวนากด ทางแอปทางรัฐก่อนจึงจะได้เงินก็ต้องติดตามวันนี้ครับน่าจะรู้ผลครับ ก็พูดคุยกับชาวนาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ